สวัสดีครับ รอบกลางวันนะครับผมเตรียมจัดส่งสินค้าให้อีกแล้วนะครับผมขอขอบพระคุณอาม่านะครับ ขอขอบพระคุณอาม่าอยู่ ลาดพร้าวนะครับผมอยู่ลาดพร้าว ซอยอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับผมเมื่อกี้ยังเขียนบิลอยู่เลยนะครับ แป๊บเดียวเอง ก็จัดส่งให้อาม่านะครับ วันนี้กลางวันจัดส่งเลยอาม่าเนี่ยดูมาจาก ในโซเชียลนะครับอาม่าดูในโซเชียลและก็ขับรถให้ลูกหลานนะครับ ขับรถพามาเลยอาม่าตั้งใจมาดูตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตั้งใจมาซื้อตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าอาม่าบอกว่าเดี๋ยวอาม่าขอเดินดูอันนู้นอันนี้ก่อนนะครับ ขอเดินดูไปเรื่อยๆ สรุปนะครับอาม่าไปถูกใจชุดอาหารอีกชุดหนึ่งนะครับผมขอขอบพระคุณอาม่ามากๆเลยนะครับ ชุดอาหารไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวนะครับ จากที่จะขายได้ตัวเดียวนะครับ อาม่าก็อุดหนุนเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมยาวเมตร 10สูงประมาณเมตร 80นะครับเมตร 80เมตร 90นะครับเป็นตู้โชว์สุโขทัยงานไม้สักแบบนี้นะครับผม 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาท สวยมากนะครับ ตัวนี้สวยมากเป็นงานช่างสุโขทัยงานดีสีเนียนนะครับ แล้วก็โต๊ะกลมนะครับโต๊ะกลมกว้าง 129เซนติเมตรกว้าง 129เซนติเมตรนะครับ พร้อมด้วยเก้าอี้ 6 ตัวนะครับผมแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราขายเฉพาะโต๊ะกลมนะครับมันจะขายแยกขายโต๊ะกลมแล้วอาม่าก็ซื้อเก้าอี้แยกนะครับโต๊ะกลมตัวละ 29,500 บาท 126เซนติเมตรไม้สวยๆแบบนี้เลยนะไม้สวยมากนะครับ ไม้สวยมาก เป็นขอบทองเหลืองด้วยนะ 126เซนติเมตรและเก้าอี้ตัวละ 1,700 บาท พร้อมด้วยเก้าอี้ไม้มะค่า 6 ตัวนะครับโต๊ะกลมก็เป็นรุ่น 3 ชั้นนะครับผมขอบด้านนี้ก็เป็นขอบทองเหลือง หน้าโต๊ะก็เป็นขอบทองเหลืองนะครับผม นะ ตัวนี้อาม่าซื้อเหมือนแบบเหมือนเอ็นดูพ่อค้านะครับ <laughs> แอดมินไปเดินขายให้อาม่านะครับ ขอขอบพระคุณอาม่าจากใจเลยนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็ 29,500 บวกกับเก้าอี้ตัวละ 1,700 นะครับ 6 ตัวนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวจัดส่งให้อาม่าที่ลาดพร้าวนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตอนเย็นส่งแถววัดสมานส่งแถวแปดริ้วอีกหลายเจ้าเลยนะครับผมรอคิวหน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครบถ้วนวันนี้เลยครับผม